ช่วงเดือนสิงหาคมคริสต์ศักราช 2020 ที่โบสถ์ปีอาซาเปาลีโน เมืองคามิอาโน ภูมิภาคอาปูเลีย ประเทศอิตาลี ฝูงชนมากมายพากันเดินทางไปสวดภาวนา ต่อหน้ารูปปั้นพระแม่มารีอันบริสุทธิ์ ก่อนหน้านั้นไม่กี่วัน มีรายงานพูดถึงของเหลวสีแดง ไหลรดลงมาบนใบหน้าของรูปปั้นนี้ ซึ่งมันไหลออกมาเพียงหยดเดียว ดอนริคาโด คาลาเบรเซ เจ้าอาวาสของโบสถ์อันโตนิโออาบาเด กล่าวอย่างระมัดระวังต่อสื่อ นี่คือปาฏิหาริย์ คือศรัทธาของผู้คน น้ำตาโลหิตปริศนาไหลออกมาจากพระเนตรของมาดอนน่าได้อย่างไร เรื่องราวมหัศจรรย์แบบนี้ไม่ได้เพิ่งเกิดมาเป็นครั้งแรกครับ มิติที่ 6 พบบันทึกจากหลายสิบปีก่อน ทุกคดีเกี่ยวข้องกับน้ำตาที่ไหลออกมาจากรูปปั้นทางศาสนาคริสต์เราลองยกตัวอย่างกันมาสัก 4-5 เรื่องนะครับ บันทึกเก่าที่สุดที่เราพบเกิดขึ้นเมื่อปีคริสต์ศักราช 1643 มันเป็นช่วงสงคราม 30 ปี ฝรั่งเศสกับเยอรมนีอยู่กันคนละฝั่งครับ ตอนนั้นเยอรมนียังไม่ได้เป็นเยอรมนี แต่ยังเป็นจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ มันเป็นสงครามศาสนา ตอนนั้นเมืองรอตไวของเยอรมันกำลังถูกล้อมด้วยกองทัพของทหารฝรั่งเศส ในเอกสารโดมินิกันฉบับดั้งเดิมบอกว่า ชาวเมืองกว่า 300 คน สวดสายพระคำที่รูปปั้นพระแม่มารี และพระกุมารที่โบสถ์โดมินิกันไม่ยอมหยุดพัก จนถึงวันที่ 10 พฤศจิกายน คริสต์ศักราช 1643 มีพยานคนหนึ่งรายงานว่า เขาได้เห็นรูปปั้นพระแม่มารีเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าแล้วหันกลับมาที่เมือง สีหน้าของรูปปั้นดูซีดลง บางคนได้ยินเสียงรูปปั้นพูด ทั้งฝั่งคาทอลิกและไม่ใช่คาทอลิก ต่างก็ยืนยันว่ามีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นจริง จน 15 วันต่อมา ใบหน้าของรูปปั้นก็เปลี่ยนเป็นสีแดง ดวงตาของรูปปั้นขยับอีกครั้ง พร้อมกับหลั่งน้ำตาออกมาเล็กน้อย โดยช่วงเวลานั้นกองทหารฝรั่งเศสและไวมารันก็ได้พ่ายแพ้ต่อกองทหารของบาวาเรีย ซึ่งก็คือฝรั่งเศสแพ้ และชาวเมืองก็ได้ยกให้เหตุปาฏิหาริย์ครั้งนั้น เกิดขึ้นเพราะเหล่าชาวเมืองสวดวิงวอนขอต่อพระแม่มารี รูปปั้นพระแม่มารีกรอกตาชิ้นนี้อยู่ในโบสถ์ที่นี่จนถึงปี 1802 ครับ มันเป็นช่วงเวลาที่เยอรมนีประกาศให้ประเทศออกจากการเป็นเมืองแห่งคริสตศาสนา ตัวอารามถูกยุบ โบสถ์ถูกยึดโดยราชอาณาจักรเวิร์ทแทมแบรก ปัจจุบันเป็นเมืองในเยอรมนีนี่แหละครับ ตัวรูปปั้นถูกย้ายไปโบสถ์แห่งใหม่ ที่นั่นเป็นโบสถ์หลักของเมืองโฮลี่มุนสเตอร์ ช่วงที่ย้ายไปมีการจัดขบวนแห่อันทรงพลังศักดิ์สิทธิ์เต็มไปด้วยบรรยากาศครึ่งขรึมแบบศาสนจักร ตรงกับวันที่ 29 ธันวาคม แล้วในเวลาต่อมารูปปั้นก็ถูกย้ายไปอีก 2-3 แห่ง ก่อนที่จะกลับมาอยู่ที่โบสถ์โดมินิกัน ที่เปลี่ยนมานับถือนิกายโปรเตสแตนต์เนื่องจากโบสถ์โฮลีครอสมุนสเตอร์กำลังบูรณะอยู่ตอนนี้ครับ ซึ่งก็ถือเป็นบันทึกที่เก่าแก่ที่สุดที่พอจะหาพบได้แบบลายลักษณ์อักษรเลย 1953 ที่เมืองซีราคิวส์บนหมู่เกาะซิซิลี ประเทศอิตาลี ตอนนั้นคือปลายเดือนสิงหาคม ก็ได้เกิดปาฏิหาริย์แบบเดียวกันนี้ขึ้นมาอีกครับ ในบ้านของคู่สามีภรรยา อันเจโล อิอานูโซ และอันโตนีนา จิอุสโต ด้านภรรยากำลังตั้งครรภ์บุตรคนแรก ช่วงตั้งครรภ์นั้น อันโตนีนาที่เป็นภรรยาเริ่มล้มป่วยด้วยอาการเลือดเป็นพิษ เธอมีอาการชักเกร็งเป็นระยะ หมอบอกว่าเธอสามารถตาบอดได้ พอเข้าสู่วันที่ 29 สิงหาคม อันโตนีนาก็ชักอีกครั้ง ตาของเธอถึงกับมองไม่เห็น ตอนนั้นเวลาประมาณ 8:30 น.ช่วงเวลาแห่งความน่ากังวลนี้ อันโตนีนาก็เกิดนิมิต ได้เห็นพระแม่มารีปรากฏที่เบื้องหน้า แล้วเธอก็กลับมามองเห็นอีกครั้ง จากที่ไม่เคยสนใจแผ่นป้ายตรงหัวเตียง อันโตนีนาจึงแหงนมองขึ้นไป รูปของพระแม่มารีตรงหัวเตียงนั้น เกิดหลั่งน้ำตาออกมาอย่างอัศจรรย์ และเป็นแบบนี้ไปจนถึงวันที่ 1 ของเดือนกันยายนเลย ลักษณะของป้ายที่ว่าคือแผ่นป้ายที่มีรูปหล่อจากแบบพิมพ์ของพระแม่มารี เป็นแบบนี้ครับ เป็นภาพจากแบบพิมพ์ปูนปลาสเตอร์ ตัวแผ่นมีขนาด 33 คูณ 39 เซนติเมตร ส่วนตรงรูปของพระแม่มารีมีขนาด 29 คูณ 22 เซนติเมตรครับ เป็นของขวัญที่คู่นี้เขาได้มา เนื่องในวันแต่งงานของพวกเขา เธอกับสามีแขวนสิ่งนี้ไว้ตรงหัวเตียงตั้งแต่วันนั้น แล้วก็ไม่ได้สนใจอะไรอีก จนกระทั่งถึงวันที่เกิดปาฏิหาริย์นี้ พอเริ่มเป็นที่กล่าวขานก็เริ่มมีคนที่ตั้งข้อสงสัย หนึ่งในนั้นคือมาริโอ เมสซินา เขาเป็นคนที่ชุมชนให้ความเชื่อถือ เขานำแผ่นป้ายลงมาตรวจสอบอย่างละเอียด แล้วนำผ้ามาเช็ดน้ำตาที่ซึมออกมาจากรูปแบบพิมพ์ ป้ายนี้มันไม่มีอะไรผิดปกติ ไม่มีกระป๋องเก็บน้ำซ่อนเอาไว้ มาริโอยืนยันต่อชุมชน พอพูดจบ น้ำตาก็ไหลออกมาจากป้ายอีกครั้ง ข่าวนี้แพร่สะพัดออกไปอย่างรวดเร็ว ผู้คนมากมายเดินทางมาเพื่อขอดูของจริง จนตำรวจต้องขอให้สองสามีภรรยานำป้ายนี้ออกมาวางที่ฝั่งตรงข้ามของหน้าบ้าน เพื่อป้องกันปัญหาคนนอกบ้านบุกเข้าไปขอดู ประชาชนหลั่งไหลมาไม่ขาดสาย จนทางโบสถ์มาทำพิธีสวดสายประคำให้แล้ว จึงตัดสินใจส่งป้ายนี้กลับเข้าบ้านของอันเจโลและอันโตนีนาครับ ตลอดช่วงที่ป้ายนี้ถูกนำออกมา น้ำตาของพระแม่มารีถูกซับด้วยแผ่นผ้าและก้อนฝ้ายทำให้วัสดุเหล่านั้นได้กลายเป็นวัตถุมงคลไปด้วย พอถึงวันที่ 1 กันยายน ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของปาฏิหาริย์น้ำตาของพระแม่ถูกนำไปตรวจสอบ ตัวป้ายก็ถูกนำไปแยกชิ้นส่วน เพื่อจับผิดให้ได้ว่าน้ำนั้นมาจากไหน ปรากฏว่าภายในรูปพิมพ์พระแม่มารี แห้งสนิทครับ ส่วนน้ำตานั้นผลของการตรวจทางวิทยาศาสตร์ พบสารประกอบใกล้เคียงกับน้ำตาของมนุษย์ทำให้ในวันที่ 9 กันยายนปีนั้น รายงานถูกส่งไปที่วาติกัน และมีคำสั่งให้อาร์ตบิชอปท้องที่เดินทางมาตรวจสอบเรื่องนี้อย่างจริงจัง เพียงไม่กี่วันอาร์คบิชอปบารันซินีก็เดินทางมาท่านพยายามให้สติกับคนที่นั่นว่าสัญลักษณ์น้ำตามันเป็นการแสดงถึงความเศร้าโศกไม่ควรทำให้เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องมงคลแล้วท่านก็เดินทางกลับไปจนถึงวันที่ 19 กันยายนอาร์คบิชอปก็เดินทางกลับมาอีกครั้งพยายามอธิบายต่อประชาชนให้เข้าใจว่าประวัติพระแม่มารีหลั่งน้ำตานั้นมีความจริงเกี่ยวกับความเสียใจที่บุตรของพระนางถูกข่มเหงรังแกแต่ผลของความพยายามนี้กลับทำให้ประชาชนหลั่งไหลมาสักการะที่นี่ระดับหลักล้านคนเลยครับพอเป็นแบบนี้อาร์คบิชอปบารันซินีจึงตัดสินใจเดินทางไปกรุงโรมเพื่อขอความเห็นจากสันตะปาปาเกิดการประชุมจนได้ข้อสรุปออกมาให้มองเหตุการณ์นี้ไปในแง่บวกเพื่อให้ประชาชนหันหน้าเข้าหาคริสตศาสนาและหมั่นสวดภาวนาอย่างตั้งใจด้วยคำพูดที่ว่ามติของบิชอปเป็นเอกฉันท์ไร้ข้อกังขาต่อการหลั่งน้ำตาครั้งนี้จงสร้างสถานที่สักการะบูชาเพื่อสืบสานเล่าขานปาฏิหาริย์นี้ตลอดไป นั่นจึงทำให้บ้านของครอบครัวนี้ได้กลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ผู้คนมากมายเดินทางมาสักการะจนกระทั่งในปัจจุบันบ้านหลังนี้ได้กลายเป็นโบสถ์ไปแล้วครับเตียงนอนที่ถูกรูปแขวนไว้เหนือหัวเตียงก็ยังอยู่ผ้าที่ใช้ซับน้ำตาจากป้ายนั้นก็ยังคงถูกเก็บรักษาไว้บางส่วนด้วยเพียงแต่ของทั้งสองนั้นหมายถึงป้ายกับผ้าซับน้ำตาจะถูกนำไปประดิษฐานที่มหาวิหารเซนต์ปีเตอร์ที่กรุงโรมเพื่อร่วมสวดภาวนาในพิธีเช็ดน้ำตาตามพระประสงค์ของพระสันตะปาปาฟรานซิสในช่วงปีศักดิ์สิทธิ์แห่งเมตตาธรรมซึ่งถือว่าป้ายกับผ้าซับน้ำตานี้ได้รับการยอมรับจากวาติกันแล้วนะครับว่ามันเป็นของจริง นอกจากคดีทั้งสองน้ำตาพระแม่มารีที่ถูกเชื่อกันว่าเป็นของจริงนั้นก็ยังมีมาอีก 2-3 คดีนะครับแต่เพื่อไม่ให้เรื่องนี้ถูกมองว่าเป็นการมอมเมาขออนุญาตยกคดีที่ถูกพิสูจน์แล้วว่าเป็นของปลอมให้ได้รับชมกันบ้างนะครับ ช่วงเดือนมีนาคมปี 2002 ที่เมืองเมสซินาประเทศอิตาลีได้เกิดเหตุปาฏิหาริย์แบบนี้เช่นกัน ผู้คนนับพันแห่ไปสักการะรูปปั้นของหลวงพ่อปาเดรปิโอที่กำลังเริ่มหลั่งน้ำตาออกมาเป็นสายเลือด ถ้าพอจะจำกันได้บาทหลวงปาเดรปิโอท่านนี้มิติที่ 6 เคยนำเสนอเรื่องราวของเขาในคลิปสติ๊กมาตารอยแผลศักดิ์สิทธิ์กันแล้วนะครับท่านปาเดรปิโอคือหนึ่งในผู้มีบาดแผลศักดิ์สิทธิ์พอท่านจากไปเป็นเวลา 34 ปีรูปปั้นของท่านก็หลั่งน้ำตาโลหิตออกมา ผู้คนที่สงสัยรีบแจ้งตำรวจให้ช่วยมาดูหน่อยว่าของเหลวสีแดงที่ไหลออกมาจากดวงตาของรูปปั้นมันเป็นของจริงหรือของปลอมตำรวจตัดสินใจเองไม่ได้โทรศัพท์ตามบาทหลวงท้องถิ่นให้มาช่วยดูแต่ท่านบาทหลวงปฏิเสธจนล่วงเลยมาถึงเดือนกันยายนทางสังฆมณฑลท้องที่จึงออกมาแถลงว่าหลังจากบาทหลวงท้องที่ไม่สามารถไปตรวจสอบได้จึงส่งเรื่องมาทางสังฆมณฑลให้ตรวจสอบให้ตัวอย่างน้ำตาโลหิตถูกนำไปเข้ากระบวนการได้ข้อสรุปออกมาว่าผลเลือดจากตัวอย่างชี้ชัดมันเป็นเลือดจริงๆแต่มัน เป็นเลือดของผู้หญิง จบเลยครับ บาทหลวงปาเดรเป็นผู้ชาย แต่น้ำตาโลหิตเป็นเลือดของผู้หญิง ก็สามารถชี้ชัดได้เลยว่า อาจจะมีผู้หญิงสักคนพยายามใช้เลือดของตัวเอง ไปป้ายที่ดวงตาของรูปปั้นนี้ มูลเหตุจูงใจนั้นก็เป็นไปได้ว่า หญิงปริศนาที่ไม่รู้ว่าเป็นใครนั้น อาจต้องการทำให้ตัวเองมั่นใจว่า ชื่อของบาทหลวงปาเดรปีโอ ที่ถูกนำเสนอให้ขึ้นชั้นเป็นนักบุญ จะต้องไม่มีอะไรมาเปลี่ยนได้ จึงทำให้เธอสร้างปาฏิหาริย์ปลอมนี้ขึ้นมา ซึ่งก็เสียดายที่ไม่รู้ว่าหญิงปริศนาคนนี้ เธอเป็นใคร การก่อเหตุครั้งนี้ไม่ได้มีผลต่อการพิจารณาเลยครับ ปัจจุบันบาทหลวงปาเดรปีโอ ได้รับแต่งตั้งให้เป็นนักบุญไปแล้วเรียบร้อยครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นประมาณ 10 ปีก่อน ตอนนั้นคือปี 2014 จิเซล่ากาเดีย ได้ซื้อรูปปั้นพระแม่มารี มาจากศาสนสถานแห่งหนึ่ง ที่อยู่ในเมืองเมจูกอเย ประเทศบอสเนีย จิเซล่านำรูปปั้นกลับมาที่เมืองเตรวิยาโน เมืองหนึ่งที่อยู่ในกรุงโรมอิตาลี โดยประวัติของจิเซล่ากาเดียนั้น สั้นๆครับ ผู้มีญาณทิพย์ หลังจากเธอนำรูปปั้นกลับมา เธอมักจะออกมาสร้างข่าวว่าเกิดปาฏิหาริย์มากมายกับรูปปั้น หลายครั้งก็เกิดกับตัวของเธอ โดยหนึ่งในสิ่งที่เกิดกับรูปปั้นนั้น ก็คือน้ำตาโลหิตนี่แหละครับ ข่าวที่เธอปล่อยออกมาทำให้มีผู้คนเดินทางไปแสวงบุญ อย่างที่ตั้งของรูปปั้นนี้เป็นจำนวนมาก แต่ด้วยยุคสมัยที่เกิดเรื่อง ตอนนั้นมันเป็นปี 2014 องค์ความรู้ของผู้คนเปลี่ยนไป เหล่าผู้สงสัยต่างตั้งข้อสังเกต รูปปั้นนี้ทำจากเซรามิก มันไม่มีทางเป็นไปได้เลย ที่จะมีน้ำตาโลหิตไหลออกมา ไหนจะเรื่องปาฏิหาริย์ที่เกินจริง อย่างอาหารที่จิเซล่านำติดตัวไป เกิดเพิ่มจำนวนขึ้นมาเป็นทวีคูณ หลังจากที่เธอสักการะบูชารูปปั้น ทุกข่าวลือล้วนมาจากจิเซล่าครับ ผู้สักการะคนอื่นๆ ไม่เคยมีใครพบเจออะไรแบบนั้น ผ่านมาเป็น 10 ปี นั่นก็คือปี 2024 หรือปีที่แล้วนี้เอง เรื่องก็ไปถึงศาสนจักรคาทอลิก มีการส่งคณะกรรมการมาตรวจสอบ จากทางสังฆมณฑลชีวิตากัสเตลานา เพื่อทำให้เรื่องนี้ได้รับความกระจ่าง โดยใช้นักจิตวิทยา นักเทววิทยา และผู้เชี่ยวชาญที่ไม่ขึ้นตรงกับศาสนจักรเข้ามาร่วมการตรวจสอบในครั้งนี้ แล้วก็ได้ผลสรุปออกมาว่า เหตุการณ์นี้มันปลอม นอกจากทางศาสนจักรจะสรุปแบบนั้น มีนักสืบเอกชนขอนำน้ำตาโลหิตไปตรวจสอบด้วย นักสืบท่านนี้อ้างว่าเขาพบความจริงของน้ำตาเลือดนี้ มันเป็นเลือดของหมู พอเป็นแบบนั้นสำนักอัยการในชีวิตาเวกเกียจึงส่งเจ้าหน้าที่มาตรวจซ้ำครับ น้ำตาโลหิตถูกนำไปตรวจ DNA ทำให้ผลออกมาเที่ยงตรงที่สุดเท่าที่ยุคนี้จะทำได้ ได้ข้อสรุปออกมาว่า มันไม่ใช่เลือดของหมูแต่อย่างใด แต่มันเป็นเลือดของมนุษย์จริงๆ เพียงแต่มันก็ไม่ใช่ปาฏิหาริย์สำนักอัยการอธิบายว่าตัวอย่างเลือดที่ได้จากรูปปั้นนั้น DNA ตรงกับเลือดของจิเซล่ากาเดียเจ้าของรูปปั้นนั่นแหละครับ ทางทนายความของกาเดียก็ออกมาให้ข่าวบ้างเขาบอกว่าอย่าเพิ่งด่วนสรุปเพราะผล DNA มันยังไม่ถึงที่สุดอาจจะมี DNA ของคนอื่นปะปนอยู่ในตัวอย่างของเลือดด้วยก็ได้ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นหมายความว่าเลือดนั้นก็อาจจะไม่ใช่ของจิเซล่ากาเดียส่วนเรื่องของ DNA ที่ถูกพบในน้ำตาโลหิตนั้นมันเป็นเพราะว่าเธอเคยสัมผัสและจูบที่รูปปั้นอยู่บ่อยครั้ง นักข่าวจึงถามทนายว่าแล้วคุณทนายรู้จัก DNA ของพระแม่มารีไหม ทนายจึงตอบว่า ผมไม่มีคำตอบ ปัจจุบันคดีนี้ก็ยังไม่จบนะครับหลังจากผล DNA เป็นทางการได้ถูกประกาศออกมาในวันที่ 28 กุมภาพันธ์จิเซล่ากาเดียและสามีของเธอก็ได้ถูกเชิญตัวไปไต่สวนในคดีอีกคดีหนึ่งซึ่งคดีใหม่นี้มันเกิดจากกรณีที่ทั้งสองสามีภรรยาตั้งตนเป็นคู่รักปาฏิหาริย์หลังจากที่ปล่อยข่าวน้ำตาโลหิตนี้ซึ่งผลของ DNA ล่าสุดนั้นออกมาว่ามันเป็นเลือดของจีเซล่านั่นแหละพอผล DNA ออกมาว่าเป็นเลือดของจีเซล่าได้มีผู้ศรัทธาต่อคู่รักที่ตาสว่างขึ้นมาเขาแจ้งความดำเนินคดีทั้งสองโดยบอกว่าสามีภรรยาคู่นี้ล่อลวงด้วยศรัทธาจนทำให้เธอโอนเงินบริจาคให้พวกเขามากถึง 123,000 ยูโรหรือมากกว่า 4,510,000 บาท เหตุการณ์แบบนี้มีมาตลอดครับหลังจากโลกมีเทคโนโลยีตรวจสอบ DNA การตรวจสอบของศาสนจักรก็เข้มงวดขึ้นเรื่อยๆศรัทธาของมนุษย์ถูกท้าทายโดยวิทยาศาสตร์โดยคดีในยุคหลังๆจะถูกตรวจสอบพบว่าเป็นของปลอมทั้งหมดศรัทธาของมนุษย์ควรเกิดขึ้นอย่างบริสุทธิ์ไม่ใช่การสร้างสถานการณ์เพื่อหวังผลประโยชน์นะครับและก็มีบางคดีที่คล้ายกันอย่างในปี 1995 ตอนนั้นมีภารโรงของโบสถ์แห่งหนึ่งแสดงหลักฐานว่ารูปปั้นพระแม่มารีที่เขาครอบครองอยู่นั้นได้หลั่งน้ำตาโลหิตออกมาเช่นกันแต่หลังจากตรวจเบื้องต้นทางวิทยาศาสตร์ก็สามารถระบุได้ว่าเลือดนั้นเป็นเลือดของผู้ชายหมายความว่าไม่ใช่ของพระแม่มารีพอทางตำรวจขอตรวจ DNA ภารโรงเขากลับบ่ายเบี่ยงไม่ยอมให้ตรวจเรื่องก็เลยไปจบที่คดีฉ้อโกง และตอนนี้เราจะกลับมาที่คดีแรกที่มิติที่ 6 เล่าค้างไว้ปาฏิหาริย์พระแม่มารีหลั่งน้ำตาโลหิตที่ปีอาซาปาลีโนคดีนี้ยังไม่มีข้อสรุปครับบางคนมองว่าอาจเกิดจากความชื้นภายในตัวรูปปั้นสีแดงที่เหมือนกับเลือดนั้นก็ยังไม่มีใครแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ส่งคนมาตรวจก็เลยยังไม่รู้ว่ามันเป็นเลือดจริงๆหรือเป็นแค่สีจากอิฐปูนหรือสีจากสนิมโครงสร้างภายในที่ถูกความชื้นกันแน่ หรือว่ามันจะเป็นปาฏิหาริย์จริงๆหรือจะเป็นการทำขึ้นมาจากฝีมือของมนุษย์เพื่อหวังผลด้านเศรษฐกิจ ทุกอย่างยังไร้ซึ่งคำตอบ มิติที่ 6 จัดทำคลิปนี้ขึ้นมา เพื่อให้ทุกคนทำความเข้าใจว่าศรัทธาของมนุษย์นั้นมันห้ามกันไม่ได้ แต่ปาฏิหาริย์นั้นสามารถพิสูจน์ได้ เหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในยุคโบราณมากๆ ปาฏิหาริย์เหล่านั้นยากเกินกว่าจะไปพิสูจน์ จึงไม่ใช่เรื่องผิดที่ศาสนจักรโบราณ ยกให้เรื่องราวเหล่านั้นเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง เพียงแต่ปาฏิหาริย์อย่างเดียวกัน ยังคงเกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง จนถึงวันที่โลกเจริญด้วยวิทยาศาสตร์ ปาฏิหาริย์ใหม่ๆ จึงถูกจับตามองด้วยโลกทัศน์แบบใหม่ เพราะถ้าจะศรัทธาโดยไม่พิจารณา คดีฉ้อโกงก็อาจจะเกิดขึ้นตามมา ในวันที่ความจริงมันถูกเปิดเผยว่า ปาฏิหาริย์ในบางเรื่องนั้น มันไม่ใช่เรื่องจริง หลังจากจบรายการมิติที่ 6 แล้ว อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้ กดไลค์กดแชร์คือกำลังใจ และอย่าลืมทิ้งคอมเมนต์กันเอาไว้ด้วยนะครับ ยังมีเรื่องราวต่างๆอีกมากมายรอคุณอยู่ สำหรับวันนี้ สวัสดี